สวัสดีค่ะเพื่อนๆและ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนนะคะ ท่านใดที่มาเจอคลิปนี้ก็ขอให้ถูกขอให้เฮงขอให้ปังเลยนะคะ นี่จะเป็นชุดสองตัวบน อ่า เอ หนึ่ง นะคะ สูตร เอ หนึ่ง นะคะเพื่อนๆหมางดก็จะมีสี่คู่นะคะหมางดก็จะมีหกคู่นะคะ เรามาดูกันจะมีเลขที่ตรงใจกับท่านผู้ชมหรือเปล่านะคะ ขอฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะอามาฝากอ่านคำเตือนสักนิดค่ะโปรดใช้วิจารณญาณเป็นการรับชมคลิปวิดีโอนี้นะคะไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะเพื่อนๆอันนี้ก็คำนวณเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ เรามาคำนวณกันเลยนะคะ หลักแสนหลักหมื่นหลักพันรางวัลที่หนึ่งนะคะ อ่ามา จะอธิบายให้ดูนะคะ อ่าเลขเก้าบวกเก้านะคะนี่ก็บวกเก้า เก้าบวกกันสามครั้งนะคะก็เป็นลงท้ายเลขเจ็ดค่ะเอาเจ็ดมาวางนะคะ อ่าเจ็ดมาวางเสร็จแล้วก็ลดแต้มเป็นแบบนี้นะคะเสร็จแล้วก็เอาหลักหมื่นค่ะ เอ้ยไม่ใช่หลักพันค่ะเลขห้านี้บวกกันสองครั้งนะคะแล้วก็บวกหลักร้อยบนนะคะก็เป็นเลขเก้าค่ะ เอาเก้ามาวางก่อนค่ะ เก้าแล้วก็บวกห้าแต้มก็เป็นสี่ค่ะ อ่าลดหนึ่งแต้มค่ะ เป็นแบบนี้นะคะเสร็จแล้วเราก็มาหาหลักหน่วยตัวที่สองนะคะที่จะมาเทียบชนกับสูตรนี้แล้วก็ตัดออกเหลือน้อยคู่นะคะ อ่าเลขหนึ่งบวกห้านะคะก็เป็นสิบหกค่ะหกบวกหลักสิบบนนะคะเลขเจ็ดนะคะก็เป็นสิบสามนะคะเอาสามมาวางค่ะ สามแล้วก็สี่แบบนี้ค่ะ ตัวที่ชนกัน มีสองตัวนี้นะคะ ชนกันสองตัวนี้เราก็มาจับคู่กันค่ะ แบบนี้ก็จะจับได้แค่สี่คู่นะคะ เอาสี่เจ็ดค่ะ แล้วก็จะเป็น ไม่ใช่สี่เจ็ดเจ็ดสี่ค่ะ เจ็ดสาม หกสี่นะคะแล้วก็จะเป็น หกสามนะคะ ใหญ่เกินไปไหมเนี่ย โอ้เข้าที่ตัวนี้ค่ะ เอานี่วงอีกแล้วนะ ท่านผู้ชมบอกว่ามองไม่ค่อยเห็นชัดอ่ะพี่ช้างว่า อันนี้วงแหละจะเห็นชัดมากกว่านะคะ บางท่านก็บอกว่าไม่ค่อยชอบสีเหลืองนี่นะ แต่มันเห็นชัดนะเพื่อนๆมันเห็นชัดนะ ถ้าเป็นสีอื่นเนี่ยมันมองไม่ค่อยชัดอ่ะ อ่า อ่าสีน้ำเงินสีเขียวนี้ อ่าชัดอยู่แล้วนะคะมันไม่ใช่ปากกานะคะมันเป็นดินสอมาเขียนแล้วมันเห็นชัดอยู่แล้วนะ เสร็จแล้วก็มาดูงวดที่สองกันค่ะ จะเป็นเลขหลักร้อยนะคะบวกกันนะคะเสร็จแล้วก็หลักหน่วยบวกกันสองครั้งค่ะ อย่างนี้นะคะ ก็เป็น เลขหกค่ะเอาหกมาวางนะคะ ลดแต้มค่ะ อย่างนี้ค่ะ ตัวที่สองค่ะ นี่ค่ะ เจ็ดบวกกันสองครั้งแล้วก็บวกหลักร้อยบนบวกเลขศูนย์นะก็เป็นสิบสี่ค่ะเอาสี่มาวางก่อนค่ะ สี่บวกห้าแต้มก็เป็นเก้านะคะ อ่าเสร็จแล้วก็ ลดแต้มนะคะก็เป็นแปดค่ะ แบบนี้นะตัวที่เรามาดูตัวที่สองกัน อ่าเลขหกค่ะ เสร็จแล้วก็บวก บวกเจ็ดนี้นะคะ ก็เป็นสิบสามค่ะสามมาบวกหกอีกทีนะคะก็เป็นเลขเก้านะคะ เอาเลขเก้าเอาเก้ามาวางค่ะ เก้าศูนย์ค่ะ อ่าตัวที่ชนกันคือเลขเก้านี้นะคะเพื่อนๆ ปากกาก็ทำไมมันเวลาไม่เขียนไม่ไม่ไปใช้มันมันทำไมมันออกนะ เวลาจะใช้มันไม่ออก อ่ามาเราจับคู่กันนะคะ หกเก้าค่ะ แล้วก็ ห้าเก้านะคะ อ่านี่จะเป็นเข้าที่จับคู่ได้สองคู่นะงวดนี้ นี่นะคะ มาดูงวดที่สามกัน หลัก หลักร้อยบวกกันหนึ่งครั้งนะคะแล้วก็หลักหน่วยบวกกันสองครั้งนะคะก็เป็น ก็เป็นเลขสามค่ะ เอาสามมาวางนะคะ แล้วก็ลดแต้มก็เป็นสองแบบนี้ค่ะ อ่าตัวที่สองค่ะ ตัวที่สองบวกหนึ่งสองครั้งนะคะ แล้วก็บวก อ่าบวกหลักร้อยบนหนึ่งครั้งก็เป็นเลขสามก็เป็นลงท้ายเลขห้านะคะ เอาห้ามาวางค่ะ ห้าแล้วก็ศูนย์ อ่าศูนย์แล้วก็เก้าแบบนี้นะคะลดแต้มนะ อ่า เสร็จแล้วก็มาดูตัวที่สองกัน เลขเก้าค่ะ อ่าเลขหนึ่งนะคะ เลขหนึ่งแล้วก็มาบวกอ่าเลขเก้าอีกทีนะคะ ก็เป็นสิบเก้านะคะลงท้ายเลขเก้าค่ะเพื่อนๆเอาเก้ามาวาง แล้วก็ศูนย์แบบนี้ค่ะ ชนกันที่ตัวนี้นะอ่า เออชนกันสองตัวเนาะ อ่าไม่เป็นไรเราก็เอาตัวนี้ อ่ามาจับคู่ค่ะ จับคู่ก็จะเป็น สามศูนย์นะคะ สามเก้าค่ะ แล้วก็มา สองศูนย์ สองเก้า อ่ะ งวดนี้ได้สี่คู่นะคะ อันนี้เป็นสูตรใหม่นะเพื่อนๆสูตรใหม่นะเรามาดูกันงวดต่อไปนี้จะเป็นยังไงนะคะ มาดูที่งวดที่เพิ่งออกไปนั้นนะมันใช่หรือเปล่านะนี่ก็รางวัลที่หนึ่งเห็นไหมคะ หลักร้อยบนบวกกันหนึ่งครั้งนะคะหลักหน่วยบวกกันสองครั้งนะคะก็เป็นสิบสองนะคะ เอาสองมาวางค่ะ สองแล้วก็หนึ่งแบบนี้ค่ะ อ่าเสร็จแล้วมาดูตัวที่สองกัน เลขสามนะคะบวกกันสองครั้งก็เป็น เลขหกนะ แล้วมาบวกหกอีกทีก็เป็นสิบสองใช่ไหมคะ เป็นสิบสองเอาสองมาวางค่ะ สองเจ็ดค่ะ ลดแต้มค่ะ อ่าเป็นแบบนี้นะ แล้วเรามาดูตัวที่สองกันตัวที่จะเทียบชนกับหลักหน่วยนี้นะ อ่าเลขสอง เลขสาม บวกกันสองสามบวกกันเป็นห้านะคะ ห้าบวกศูนย์ก็ยังเป็นห้าอยู่ค่ะท่านผู้ชม อ่าแล้วก็เอาห้ามาวางค่ะ ห้าแล้วก็หกค่ะ ตัวที่ชนกันมีแค่ตัวนี้ตัวเดียวเนาะ เอาเรามาจับคู่ค่ะ หากว่าท่านใดอยากจับอยากจับตัวที่ไม่ชนก็แล้วแต่นะจับเอาเองก็ได้นะ โอ้ทำไมเอามาตรงนี้เนี่ย เออก็ใช่แล้ว อ่ะสองคู่เองนะงวดนี้ งวดที่เพิ่งออกไปนั้นนะ อ่ามาดูงวดต่อไปนี้นะ งวดนี้เข้าตรงๆมีแค่งวดเดียวที่เขาเอ้ยมีสองงวดสิที่เขามาตกกลับนะนี่มาตกกลับ นี่ก็มาตกกลับนะอันนี้ก็มาตกตรงนะคะ มาดูกันงวดนี้ งวดที่จะออกนี่ อ่ะเดี๋ยวอธิบายตัวที่จะเอามาบวกเอามาคำนวณเนาะ นี่รางวัลที่หนึ่งนี่หลักแสนหลักหมื่นหลักพันนะคะ อ่าหลักแสนหลักหมื่นหลักพันรางวัลที่หนึ่งนะคะ มาบวกกันเลยค่ะ งวดต่อไปนั้น ออกหรือเปล่าไม่มีใครรู้นะคะ มาหกบวกกันสามครั้งก็ลงท้ายเลขแปดนะคะ เอาแปดมาวาง ก็ยังมีตัวนี้อยู่เลยแล้วก็ลดแต้มนะคะ อ่าก็ยังมีตัวนี้อยู่เลย มา ไอ คำนวณตัวหลักหน่วยนะคะ เจ็ดบวกกันสองครั้งค่ะก็เป็นสิบสี่นะสี่บวก สี่บวกหกก็เป็นศูนย์ค่ะเพื่อนๆเป็นศูนย์ ศูนย์ห้า แล้วก็สี่ อย่างนี้นะคะหลักหน่วยนะคะ มาดูหลักหน่วยอีกสูตรหนึ่งนะ อ่าเลขเก้าค่ะ เก้าบวกเจ็ดนะคะเก้าบวกเจ็ดก็เป็นสิบหกค่ะ สิบหกหกบวก หกบวกสองก็เป็นสิบแปดค่ะไม่ตรงกันแล้วเพื่อนๆ สิบแปด สิบแปดสิบเก้า โอ้ ไม่ตรงแล้วนะแต่ถ้าเพิ่มอีกแต้มหนึ่งก็คือจะจะตรงกับตัวนี้นะถ้าเพิ่มอีกแต้มหนึ่งแต่เราไม่เพิ่มแล้วเราจะเอาแบบนี้แต่ว่าตัวนี้กับตัวนี้ชนกันนะคะ หรือว่า หรือว่าหลักหน่วยหรือหลักสิบเขาจะมาเป็นแบบนี้หรือเปล่ามาตัวนี้หรือเปล่า ถ้าสมมติว่าเอาตัวนี้เป็นตัวตั้งเนาะเอาตัวนี้เป็นตัวตั้งก็เอาแปดเก้า หรือแปดศูนย์แปดห้าแปดสี่ อ่าเดี๋ยวเราลองจับคู่ดูค่ะ อ่าเพื่อนๆพี่ช้างลองจับคู่ดูแล้วนะถ้าสมมติว่าเราเอาตัวนี้มาจับแถวนี้นะแล้วก็เอาตัวนี้มาจับแถวนี้ก็ได้หกคู่นะคะ แล้วก็พี่ช้างก็ลองเอาตัวนี้มาจับแถวนี้ดูก็ได้แบบนี้นะอ่าเอาตัวนี้มาจับนะคะ อ่าก็ได้แบบนี้เสร็จแล้วก็เอาแถวเนี้ยเอาแถวเนี้ยมาจับตัวนี้อีกนะ ถ้าเอาตัวนี้มาจับนี่ก็มีแล้วนะคะ นี่มาจับก็อันนี้ก็มีแล้วพี่ช้างก็เลยเอามาจับตัวนี้อ่าจับทั้งหมดแล้วนะคะจับทั้งหมดแล้วก็เป็นตัวนี้นะคะเพราะฉะนั้นหากว่าท่านใดที่อยากจะลองเสี่ยงดูแบบไม่ต้องกลับก็แล้วแต่นะ ในที่สุดเห็นไหมคะตัวนี้ก็ยังไปชนกับสองตัวล่างของเราที่เรา ที่เน้นๆน่ะ เห็นไหมคะที่พี่ช้างบอกว่าเอาไปใส่บนล่างนะคะกับตัวนี้เห็นไหมคะ หนึ่งสองสามสี่นี้นะน่าสนใจอยู่นะ เออตัวนี้ไปตรงกับสองตัวล่างตัวนั้นอยู่นะเดี๋ยวพี่ช้างให้ดูแป๊บหนึ่งไม่ใช่สองตัวล่างสองตัวบนค่ะ อ่าตัวนี้รู้สึกว่าพี่ช้างจะมั่นใจสูตรอันนี้แล้วนะคะอ่าเดี๋ยวจะให้ดูนิดหนึ่ง แต่ว่า สูตรเนี้ยมันเขาจะชนกันหลายสูตรมากเลยนะคะตัวตัวที่หลักหน่วยนี้ไม่รู้ว่าเขาจะมาหลักหน่วยหรือหลักสิบนะบอกไว้ก่อนนะนะตัวนี้เขาจะชนกัน นี่นี่ก็มีสี่ห้าใช่ไหมคะนี่มีสี่ห้า อ่าเห็นไหมคะที่พี่ช้างจับคู่ได้ สี่ตัวนี้นะก็ยังชนกันอยู่เลยนะ นี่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 เห็นไหมคะอ่าเสร็จแล้วก็มันจะมีอยู่คู่นี้ คู่นี้ก็ยังมีสี่ห้าเช่นกันนะคะสี่ห้าหลักสิบนี่ก็ยังใกล้เคียงอยู่นะแต่ตอนนี้พี่ช้างเกรงว่ากลัวแบบ กลัวแบบหลักหน่วยเนี่ยตัวเนี้ยกลัวเขามาตัวนี้มากกว่านะ ตัวเนี้ย นี่ก็เป็นหลักหน่วยนะเออแต่ว่างวดที่ผ่านมานี้เขาไม่เข้าหลักหน่วยนะคะ เอ้ไม่ใช่งวดนี้เขาไม่เข้าหลักหน่วยนะ อืม เนี่ยกลัวเขามาประมาณนั้นถ้าสมมติว่าเขาจะ บิดเบิร์นก็น่าจะมีหลักหน่วยเป็นเลขหกนะ หลักสิบก็หลักสิบกับหลักหน่วยเอาง่ายๆก็คือเอาหลักเอาเลขหกมาวางอีกที เลขหกวางหลักสิบกับเลขหกวางหลักหน่วยนะแล้วก็เอามาจับคู่ก็น่าจะโอเคแล้วนะเพื่อนๆอ่าถ้าสมมติว่าหลักหน่วยนี้เป็นเลขหกเนาะเราก็เอาเจ็ดหก แปดหกนะ อ่า แล้วก็หกห้าหกสี่ ประมาณนั้นนะ ท่านผู้ชมฟังแล้วก็ลองเอาไปจดดูนะคะแต่ถ้าพี่ช้างจะเขียนแล้วมันมันเต็มแล้วมันไม่มีที่เขียนค่ะ อ่าถ้าจะเพิ่มก็เพิ่มเอาที่แปดหกเจ็ดหกก็แล้วกันนะคะ อ่าลองดู อ่ะแค่ลอง ลองดูนะนี่ไม่ต้องสนใจหรอกค่ะแต่พี่ช้างก็เขียนเผื่อๆไปเท่านั้นแหละค่ะ ไม่ต้องสนใจเท่าไหร่แต่ถ้าชอบก็เอานะคะไม่ชอบก็แล้วแต่นะ อ่ะแคปเลยค่ะ มองเห็นไหมคะ นี่จะเป็นสองตัวบนตรง เออตรงโต๊ดก็แล้วกันนะคะ กับอีกสูตรนั้นสูตรนี้ก็มีหกคู่เช่นกันนะแต่ว่าเขาก็ชนกันบ้างอยู่ค่ะ อ่านี่ก็หกคู่เห็นไหมคะ นี่ก็หกคู่นะ น่าสนใจ หาว่าท่านใดไม่ชอบหลักสิบก็หาหลักสิบตัวเน้นๆมาใส่เลยแต่หลักหน่วยนี่รู้สึกว่าชนกันหลายสูตรแล้วนะ สมมติว่าท่านผู้ชมมีหลักหลักสิบหรือหลักหน่วยเนี่ยเอามาใส่เสร็จแล้วก็ไปกลับนิดหนึ่งนะ อ่าแต่ว่าตัวนี้ชนกันเยอะมากแต่ไม่รู้ว่าจะมาหลักสิบหรือหลักหน่วยนะคะอ่ะก็ขอให้โชคดีนะคะแต่ถ้าเขามาเฉพาะตัวนี้ก็มีแค่น้อยตัวเองนะคะ อ่า แต่ว่าที่ชนกันแน่ๆก็คือสี่ตัวนี้นะ สี่ตัวนี้ก็ยังต้องเอาไปใส่บนล่างด้วยนะคะ ก็ขอให้โชคดี ขอให้เฮง ขอให้ปังเลยทุกท่านทุกคนนะคะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ